Ach so. Ich, ich bin ja YouTuber.
Bei YouTube mache ich immer Video.
ลูกค้าแน่น ฟังจากเสียง สวัสดีค่ะ มาชมร้านพิซซ่าอร่อยอร่อยกันค่ะ
Oh, ich kann auch kochen.
ช่วงระหว่างดื่มรอพิซซ่ามา
สวัสดีครับ
Du hast mal gewonnen, ja?
วันนี้มาทานพิซซ่าค่ะ
Montag kann ich dir sagen, wie viel. Aber so zehn Euro vielleicht.
Warten, warten, warten. Wer kommt? Großer Hunger.
Oh, lecker. Raus, raus, Schatz.
Guten Appetit. Du zuerst essen. Hast du großer Hunger? Oh, Dinosaur schaut so lecker.
เมื่อก่อนไม่ชอบกินพิซซ่าเลย อยู่ไปอยู่มาฝรั่งพากิน ถ้าหลายๆวันไม่ได้กินพิซซ่าก็คิดถึง คิดถึงพิซซ่า เริ่มจะกินเป็นแล้ว คิดถึงพิซซ่าเหมือนส้มตำเลย
Ach so. Ich, ich bin ja YouTuber.
Bei YouTube mache ich immer Video.
จัดส่งบริการถึงบ้านจ้ะ หน้าร้านพิซซ่า ชื่อร้านพิซซ่า
มัวแต่ถ่ายรูปนะคะ พ่อบ้านรอไม่ไหว ขับรถมาแล้ว รอก่อนรอก่อน
Lau, es war woanders.
ร้านพิซซ่านี้นะคะ ก็พอดีคุยกันถูกคอ เขามีลูกสะใภ้อยู่ที่ขอนแก่นจ้า กลับบ้านแล้วจ้า อิ่มมาก สามทุ่ม สามทุ่มที่เมืองดอยชลันนะ สามทุ่มที่นี่นะคะ ขับรถกลับบ้าน สามทุ่มยังไม่มืดเลยจ้าเหรอฮะ อพาร์ตเมนต์ oder Wohnung Abgesehen.
Später sechsundfünfzig, sie sagt nein, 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 nein. Du bist siebenundfünfzig.
Bist du noch älter? Oh Mann, oh Mann. Und du willst mich, du willst dich um mich kümmern, wenn ich
อ่ะ มา ดูสิเนี่ยรถเขาไฮเทคไหมเนี่ย มาซิเด็ดเบน <laughs> มาซิเด็ดเบน
Äh, drei Kugeln in der Waffel.
ฝาชีไม่อิ่ม
Äh, Zimtbirne, Walnussfeige und Kugel.
ขอบพระคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจ ทานพิซซ่าร้านเขาแล้วก็โฆษณา ชื่อร้านให้เขาไปด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ